อาหารเช้าเป็นมื้อที่สำคัญนะครับ วันนี้หมอหมีเลยจะมาแนะนำเมนูอาหารเช้าที่ทำง่ายและดีต่อสุขภาพครับ นั่นก็คือเมนูสลัดอกไก่นั่นเองครับสำหรับวิธีทำไม่ยากเลยครับ เพียง 3 ขั้นตอนเท่านั้นครับ ขั้นที่ 1 ใส่ผักที่เตรียมไว้ลงไปในชาม ขั้นที่ 2 ใส่น้ำสลัดลงไปครับ ปกติหมอจะใช้น้ำสลัดตรา คิวพี เพราะมีน้ำตาลน้อย พลังงานต่ำและไขมันต่ำ มีเครื่องหมายทางเลือกเพื่อสุขภาพรับรอง มั่นใจได้ว่าดีต่อสุขภาพแน่นอนครับ ขั้นที่ 3 คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นตักใส่จาน ใส่อกไก่แล้วเสิร์ฟได้เลยครับ น้ำสลัด คิวพี มีให้เลือกหลายรสชาติครับ วันนี้หมอเลือกใช้น้ำสลัดผสมเห็ดทัฟเฟิล เพราะเนื้อครีมเข้มข้น นุ่ม หอมละมุน อร่อย และที่สำคัญไม่ใส่ผงชูรสครับ น้ำสลัด คิวพี สามารถทำเมนูได้หลากหลาย นอกจากสลัดแล้วยังใช้หมัก ผัด ราด จิ้ม จุ่ม เพราะ คิวพี เป็นได้มากกว่าน้ำสลัดครับ แค่มีน้ำสลัด คิวพี ก็ทำเมนูอร่อยได้ง่ายๆ ช่วยเพิ่มความสุขในมื้ออาหารครับ หาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปครับ